สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำลิ้นจี่เชื่อมหรือว่าลิ้นจี่ลอยแก้ว กินกันอร่อยๆนะคะเรามาดูส่วนประกอบแล้วก็วิธีทำกันค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีลิ้นจี่นะคะ มีเกลือป่นค่ะ มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายตรงนี้จะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ แต่ว่าที่บ้าน ดิฉันกินน้ำตาลทรายแดงค่ะ ก็เลยใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะวันนี้ และก็มีใบเตยค่ะเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เราปอกเปลือกลิ้นจี่ออกนะคะ เพื่อที่จะคว้านเอา เฉพาะเนื้อลิ้นจี่นะคะ เราจะไม่ใช้เมล็ดนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวดิฉันจะทำให้ดูหนึ่งลูกนะคะ ใช้มีดแกะสลักนะคะ แกะสลักลิ้นจี่ค่ะ แบบนี้นะคะเสียบเข้าไปแล้วก็คว้านๆนะคะ ใช้มือกด เลื่อนไปให้ รอบตัวผลลิ้นจี่นะคะ แบบนี้ค่ะ ใช้มือ กดเบาๆนะคะ น้ำหนักลงไปที่มีดนะคะ เมื่อเราคว้านเสร็จนะคะ แล้วก็ดันเมล็ดลิ้นจี่ออกแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ดิฉันก็จะนำมาพักรวมไว้แบบนี้นะคะ อาจจะทำแบบนี้ทุกลูกจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ เมื่อเราคว้านเอาเนื้อลิ้นจี่เสร็จแล้วนะคะ ล้างน้ำทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้แห้งก่อนนะคะ ขั้นตอนถัดมาก็นำน้ำมาต้มใส่หม้อนะคะกะน้ำพอประมาณที่จะเชื่อมลิ้นจี่แต่ละครั้งนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้ว ให้ใส่ใบเตยลงไปก่อนนะคะ ใบเตยหอมค่ะ ขยำขยำแล้วก็ มัดก่อนที่จะนำใบเตยลงไปต้มนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะ ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำตาลทราย ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ แต่วันนี้ดิฉัน ใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ ทำกินเองที่บ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ ลิ้นจี่เชื่อม ออกมาสีขาวใสสะอาดนะคะ ก็ใช้น้ำตาลทรายขาวค่ะ จากนั้นก็ กวนให้น้ำตาลนะคะ ละลายเข้ากับน้ำ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ ในขั้นตอนนี้เลยค่ะ กะใส่พอประมาณนะคะ ดิฉันใช้ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะสำหรับเกลือป่นนะคะ เมื่อ น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ก็ให้เทลิ้นจี่นะคะ ลงไปหมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็รอให้หม้อเดือดนะคะต้มไปอีกสักพักหนึ่งประมาณ7นาทีถึง10นาทีนะคะ เราก็กลับมาดูกันนะคะ ตอนนี้ดิฉันได้ทำการต้ม ลิ้นจี่ หรือว่าเชื่อมลิ้นจี่ไว้แล้วประมาณ8นาทีนะคะ8นาที9นาทีค่ะ ที่เห็นเป็นฟองๆนี่นะคะฟองๆขึ้นมาเราก็ตักออกนะคะเราไม่เอาค่ะช้อนออกนะคะ หลังจากที่เราดูที่เนื้อลิ้นจี่ว่าสุกแล้วนะคะก็ให้ชิมดูนะคะถ้าเกิดว่าขาดรสหวาน ก็ให้ใส่น้ำตาลเพิ่มน้ำตาลได้นะคะ เมื่อเรา ต้มลิ้นจี่สุกแล้วนะคะแล้วก็ตักใบเตยออกนะคะตักทิ้งไปเลยค่ะเราไม่เอานะคะเราไม่ใช้ค่ะ อาจจะเห็นว่า เรามัดใบเตยลงไปต้มนะคะเวลาตักออกก็จะตักออกง่ายนะคะ ดิฉันก็ได้ทำการต้มลิ้นจี่ไว้แล้วประมาณ10นาทีนะคะ แล้วก็ปิดไฟแล้วก็พักไว้ให้เย็นแล้วก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะก่อนที่จะนำมากินก็ นำน้ำแข็งใส่ ก่อนที่จะนำมากินนะคะแล้วก็เราจะได้ลิ้นจี่เชื่อม หรือว่าลิ้นจี่ลอยแก้ว หวานเย็นชื่นใจอร่อยอร่อยกินที่บ้านนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะครัวสบายๆและสไตล์ชิวๆขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย